ทางเข้า ออกสถานีรถไฟกลางบางซื่อ
Normal body temperature. Normal body temperature. Normal body temperature.
เวลามาขึ้นรถไฟสายสีแดงนะครับ ให้เข้าทาง ทางบางซื่อนะครับ ทางถนน เอส ซี จี จะสะดวกกว่านะครับ แล้วจะใกล้กว่าด้วย สวัสดีครับ ผมก้าวหน้าครับ กับ See Nothing Channel ครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับ เข้ามาปุ๊บจากทาง เอส ซี จี สถานีก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับ ไปบางซื่อ ไปรังสิต รังสิตบางซื่ออยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราเดิน ไปสถานีรถไฟใต้ดินครับ สายสีน้ำเงินครับ เดินตรงไปเลยครับ เลี้ยวซ้ายดูบรรยากาศข้างในนะครับ ข้างในมันสำหรับคนที่มีตั๋วนะครับถึงจะเข้าได้ ข้างในมันเป็นรถพวก รถไฟความเร็วสูง รถ วิ่งทางไกลครับ ยังไม่เปิด ส่วนเราจะไปขึ้น ไปดูสถานีรถไฟใต้ดินสีน้ำเงิน ก็ เดินตรงมาเลยครับ วิดีโอนี้ผมจะไม่ ตัดมาอะไรนะครับ เดินแบบเวลาจริงๆเลยนะครับ ให้เห็นว่า เดินไปจริงๆนะครับ ทางขึ้นสถานีรถไฟบางซื่อรังสิต สายสีแดงนะครับ มาขึ้นทางนี้จะใกล้กว่า พอออกจาก ลงมาจากข้างบนนะครับก็จะ ต่อรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน นี่ สามารถลงมาได้เลย รถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน ลงมาข้างล่าง
ไฟใต้ดินก็จะมีไปลาดพร้าวไปห้วยขวาง ครับไปทางตะปูน ไปทางฝั่งธนครับ ลงไปด้านล่างเลยนะครับ
วิดีโอนี้ถ่ายเมื่อวันที่ เก้า เดือนเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ สถานีรถไฟสายสีน้ำเงิน ชั้นใต้ดิน สถานีบางซื่อ ทางเดินเชื่อมต่อรถไฟสายสีน้ำเงิน
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบเพื่อความปลอดภัยในขณะใช้บันไดเลื่อน โปรดจับราวบันไดขอบคุณค่ะ
ถ้าเราจะขึ้นรถไฟเราเข้านี้นะครับ
Your attention please. For your safety when using the escalator, please hold the handrail. Thank you.
อ๋อ ทางเข้ามาตรงนี้ก็คือ มาซื้อตั๋ว ชั้นใต้ดิน ตรงนี้นะครับ อันนี้ตู้หยอดเหรียญ ทางนู้นพนักงาน พอซื้อเสร็จก็เข้าไปนี่นะครับ ทางนี้เข้าไปจตุจักร ไปสวนจตุจักรไปห้วยขวางนะครับ ไปลาดพร้าว ส่วนรูนี้ก็ไปเตาปูนไปบางอ้อไปสิรินธรนะครับ รถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน คนละช่องนะช่องนี้ ถ้าเราจะออกให้เลี้ยวซ้าย
We request the cooperation of all passengers. Do not leave your belongings unattended.
นี่ทางออก
Please notify any M R T staff immediately if you see any unattended objects found in the station
ทางออกจากสถานีใต้ดิน
Thank you.
สายสีน้ำเงิน
นี่ก็เดินออกแล้วครับ ผมจะไม่ตัดไม่ได้ครับ เดินตามเวลาจริงเลยนะครับ ไม่ใช้เวลาจริงๆเท่าไหร่ครับ
Attention please. Passengers can purchase a token
ทางออก
at the ticket vending machine.
ที่ เอส ซี จี
ทางออกถ้าเลี้ยวซ้ายไปบริษัทปูนซีเมนต์ไทย ถ้าเลี้ยวขวาไปสถานีบางซื่อ เลี้ยวขวานะครับ ออกก็มาโผล่นี้เลยครับโอ้โห ครับผมจะสรุปให้การมาขึ้นรถไฟฟ้าที่ศูนย์บางซื่อนะครับ ไม่ว่าจะสายสีแดงหรือว่าสายสีน้ำเงินนะครับ ให้มาขึ้นฝั่งที่ฝั่ง บริษัท เอส ซี จี นะครับฝั่งถนน ทางบางซื่อนี่นะครับไม่ใช่เข้าถนนทางจตุจักรนะครับพอเข้าถนนตามทางจตุจักรก็ ให้รถวนมาส่งทางนี้เลยครับ ส่งทางนี้ แล้วก็เดิน เดินเข้ามาประตูนี้นะครับ เดินเข้ามาประตูนี้ก็จะมีทางเข้าออกนะครับ ให้เลี้ยวขวาไป เลี้ยวขวาไปก็จะใกล้สุดนะครับ สรุปให้ คือไม่ต้องไปเดินอ้อมเสียเวลานะครับ ทีนี้ก็จะต่อรถไฟฟ้าสายสีแดงแล้วก็สาย สีน้ำเงินใต้ดิน ก็ เลี้ยวขวาเข้านะครับเนี่ย ง่ายๆสรุปนะครับ เข้าทาง บริษัท เอส ซี จี นะครับ ถ้าเข้าทาง จตุจักรแล้วก็ เดินไกลครับ หรือถ้าเข้าทางจตุจักรก็อ้อมรถมาข้างหลังเลยครับ ง่ายสุดแล้วครับคือ ทางนี้นะครับ เพราะว่ารถส่วนใหญ่ รถไฟฟ้าสายสีแดงมันจะอยู่ มุมด้านขวามือนะครับ นี่คือชุมทางบางซื่อนะครับ สถานีรถไฟชนบท อยู่ฝั่งทางด้านตะวันตกของศูนย์กลางบางซื่อนะครับ มาเข้าทางนี้จะสะดวกกว่าเข้าทาง ทางจตุจักรนะครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ที่เพียงเท่านี้นะครับ Say Nothing Channel ขอบคุณครับสำหรับการรับชม สวัสดีครับ